ซ่อม C เก้าสิบ เหมือนเดิม กำลังจะค่อยๆทำ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะไม่ใช่ช่างก็ต้องสวมวิญญาณช่างให้ได้ละ เอ๊ะนี่ คอยนะจะ แต่แต่ไฟออกนะ ลองแล้ว ไฟออก มีไฟออก แต่ท้ายมันเนี่ยมันจะอยู่ได้คงทนไหมเนี่ย ก็ เอ๊ะไม่เคยเห็นของเดิมด้วย เฮ้ เครื่องดีม ก็กดคันสตาร์ทไม่ลง นึกว่าจะอาการแย่ซะแล้ว ก็ ยังไม่ได้ทอดเครื่อง เฮ้ย คันนี้มันเคอะเลย มุ่นได้แล้วเอาน้ำมัน น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำแฟบ ฉีดๆเข้าไป ก็ไม่มีที่ทอดจาน สนิมเคอะเลยไม่กล้าบินทินเลยเพราะว่าข้างในมันเป็นข้าวต้มมัด แล้วก็ทองแดงมันเคลือบน้ำยามา ถ้าโดนบินซินมันอาจจะ น้ำยาหลุดแล้วมันจะช็อตกันได้ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ ก็ไม่ไม่รู้เลยผมไม่รู้เลย รถเนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ทอดน็อตเป็นอยู่ แต่ก็ทอดไม่ค่อยทุลักทุเลนะดูเนี่ยเนี่ยอีฝ้าเครื่องเนี่ยยากมาก ไขควงตอกก็ไม่มี ตอกจนไขควงธรรมดาพังไปอันนึง เราต้องต้องใช้ ถ้า น้ำมันเบนซินก็ เป็นโซเน็กได้ นะถ้าไม่มีโซเน็กก็ใช้น้ำมันเบนซิน ฉีดๆเข้าไป มันก็ยังพอช่วยได้ สายไฟเนี่ยต้องใช้ตรงลือเดินไม่นะ ก็ตอนนี้ผมลังเลอยู่ว่าเนี่ยผมจะยกเครื่องออกมาก่อนเอามาทำความสะอาดเอามานั่นไม่ เช็ดทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุมแล้วค่อยยกขึ้นไปหรือว่าจะทำเครื่องให้ติดก่อนเนี่ย จะทำเครื่องให้ติดก่อนแล้วค่อยยกออกมา พี่น้องว่าไง ลังเลอยู่สองอย่างเนี่ย ว่า ผมจะทำเครื่องให้ติดก่อน ในสภาพแบบนี้ล้างคาบูก็คงจะติดแล้วเนี่ยไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วมาหัวเทียนแล้ว แต่ยังไม่ได้ล้างคาบู <coughs> ทีนี้ก็ จะทอดเครื่องลงมาออกมาทอดล้อทอดอะไรออกมาทำความสะอาดทั้งหมดเลยหรือจะทำเครื่องให้ติดก่อน สี่เก้าสิบเคยขี่อยู่วัวเคยขามาเคยขี่ ก็จอดไว้นานจัด ก็ตอนนี้อยากไปเข้าแก๊งกับเพื่อนๆแหละ แต่งบประมาณก็ไม่มีก็เลยต้อง สวมวิญญาณช่างซ่อมมอไซค์ มีความเห็นว่าไงพี่น้องช่วยนั่นนะแต่ยังไงต้องรื้ออยู่แล้วนะแต่อยากจะดูกันว่าเครื่องมันยังโอเคอยู่ไหมอยากจะฟังเสียงหน่อย หรือว่า มอเล่ก็มา จานไฟก็ไม่ได้ทอด แม่เหล็ก แต่ไฟมันออกแล้วไง โอเคครับพี่น้อง ก็เศรษฐกิจแบบนี้เราต้องสวมวิญญาณช่าง ประหยัด